สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป .ห้า นะคะครูทรายจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดนะคะใบงาน ศูนย์สอง เรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วเราหลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้วนะคะเราจะมาตอบคำถามในหน้าที่ ห้าสิบ ค่ะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ในป่าทางภาคใต้ของไทย มีนกชนิดหนึ่งที่มีสวยงามเป็นหนึ่งในสามสิบชนิดของโลก ชื่อว่านกแต้วแล้วท้องดำ ซึ่งจะทำรังอยู่ที่ต้นระกำหรือหวายที่มีหนามแหลมใกล้ๆลำธารในป่า เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงดูลูกและใช้หลบภัยศัตรูได้ กินไส้เดือน หนอน กบ แมลง เป็นอาหารได้ มีปีกที่มีลักษณะเป็นแผง เบา กระดูกเป็นโพรง น้ำหนักตัวเบา ทำให้บินไปที่ต่างๆได้ มีนิ้วเท้าข้างหน้าสามนิ้ว ข้างหลังหนึ่งนิ้ว ทำให้กระโดดได้อย่างคล่องแคล่วและเกาะกิ่งไม้ได้แน่น ปัจจุบัน นกแต้วแล้วท้องดำจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าหายากใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะเหลือจำนวนน้อยมาก เนื่องจากพื้นป่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะปลูกโดยมนุษย์ เมื่อแหล่งที่อยู่ถูกทำลาย นกแต้วแล้วท้องดำก็ไม่สามารถปรับตัวหรือรูปร่างหรือพฤติกรรมให้อยู่รอดได้ ในที่เพาะปลูกนี้อาจอพยพหรือตายไปทำให้เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย อ่ะ มาดูกันที่คำถามข้อแรกนะคะ ถามว่านกแต้วแล้วท้องดำมีโครงสร้างและลักษณะอะไรบ้างที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต อ่ะ ก็ตอบว่าข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็มีปีกเป็นแผงเบา อ่ะ สอง กระดูกเป็นโพรงน้ำหนักเบา ข้อสาม มีนิ้วข้างหน้าสามนิ้ว ข้างหลังหนึ่งนิ้วนะคะ ทำให้กระโดดและเกาะกิ่งไม้ได้แน่น อ่ะ ไปที่ข้อสองเลยนะคะ ข้อสองถามว่าสาเหตุใดที่ทำให้นกแต้วแล้วท้องดำใกล้จะสูญพันธุ์ ตอบว่าเพราะมนุษย์ทำลายแหล่งที่อยู่เพื่อใช้เป็นพื้นที่เพาะปลูก อ่ะ ข้อที่สามนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปมีผลต่อนกแต้วแล้วท้องดำอย่างไร ตอบว่า นกแต้วแล้วท้องดำไม่สามารถปรับตัวหรือพฤติกรรมการอยู่รอดได้ อาจอพยพหรือตายและสูญพันธุ์ไป อ่ะข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายถามว่าเรามีส่วนช่วยกันอนุรักษ์นกแต้วแล้วท้องดำอย่างไรนะคะ ตอบว่าไม่ทำลายแหล่งที่อยู่ แหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิต เพื่อความสนุกสนานและประโยชน์ส่วนตนค่ะ อ่ะ เฉลยครบแล้วนะคะ สี่ข้อนะคะ ก็ถ้าเรียนดูตรงไหนไม่ทันนะคะ นักเรียนก็กด stop ไว้นะคะ แล้วก็จดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ